ไปอำลาเมืองหลวงพระบาง ไปเวียงจันทน์เนาะ ไปร่วมงานมอบโรงเรียน ที่เวียงจันทน์ ไปลงโพนโฮง โอ้หนาวเย็นจ่อยๆเนาะ
อ้าวห้องน้ำ
เอ้ยห้องน้ำเนาะห้องน้ำธรรมศาสตร์แท้
เราจะเป็น
เบาเบาห้องน้ำธรรมศาสตร์ กะสีกะสี เบาเบาหาหมองเบาก็หมองมาเบาก็ต้องดอกไม้งามงามว่ะ ดอกอิหยังวะ งามดีแท้ๆเลยพุ่นน่ะ โอ้ย <laughs> หมองเบา จอดเบา ใช่เจะเบิ่งดอกอันนี้งามงามดอกไม้นี่ <laughs> จอดเบาทางไปกาสีเนาะมีแต่ภูแต่เขา ไป แวะกินข้าวเนาะ จอดกินข้าวก่อน ไปยายเรา กินข้าว ไก่ผัดขิง จานละเศร้าพันเลยนี่จานละแปดสิบบาท ยาย <laughs> จานละแปดสิบบาท
อืม
ตัวนี้สี่สิบ สี่สิบสี่สิบแปด แปดสิบแปดสิบ นี่สองร้อยบาทนี่ซ้ำนี่นะ นี่ นี่แปดสิบนี่แปดสิบนี่สี่สิบนี่สองร้อยบาท โอ้โห โคตรโพแท้วะ นี่ สองร้อยบาท
บ้านเฮาจัดนะสี่สิบ เนาะ
อ้ามันฟาดไปแปดสิบสองร้อยบาทนี่ แพงเนาะยายเนาะ
อืม บ้านเฮานี่แปด สี่สิบ สามสิบ
แปดสิบนะ
แก นานๆจะได้กินทีจำเถอะ กินไป
แปดสิบบาท
ไม่กิน
แปดสิบแปดสิบสี่สิบปุ๊ดสองร้อยบาท ปวดเนาะ เอ้ากินสูบัดนี่ กินเพื่ออยู่
จะแซ่บ
แยกโพนโฮงเนาะ แล้วจะไป เอ่อ แล้วคำรีสอร์ท
คือว่าอันกูอันสื่อเขาอันนั่นเหินอีนี่คือว่าแม่นโอ้ยาวแม่นว่า กูเฮ็ดนั่นนั่น ทำมัน แม่นบ่ อ๋อคือบ่แม่นว่า
โพนงาม
ไปเรียกว่าสบายเว้ย
นี่ แล้วคำรีสอร์ทก็แต่แล้วคำรีสอร์ทเท่านั้นแหละ ที่พักนี่แล้วคำรีสอร์ทนี่ เอ่อเมือง เมืองเมืองโพนโฮงเนาะ ถ้าถามหมู่กันโพนหมีเนาะ มาพักอยู่แล้วคำรีสอร์ทของพ่อใหญ่แหลวเนาะ ถามหมู่กันหมู่ไปลองน้ำงึมอยู่ หมู่ไปล่องเขื่อนน้ำเงิมนะเพื่อสิมอบโรงเรียนเด็กน้อยบ้านนาทองมื้ออื่นนะวันที่สิบสอง เฮากะ นี่ละที่พัก ที่พักที่ แหลวคำรีสอร์ทเนาะยายเนาะ
แล้วครับ อย่างเดียว
<laughs> พ่อใหญ่แหลวเพิ่นชื่อแหลวแหมเพิ่นตั้งชื่อรีสอร์ทเพิ่นแหลวคำรีสอร์ทแหม
แล้วไปว่าแลกละเอียดเลยผมมีนี้เลย
เออมันแหลวเลยนะมันแหลว
ผมมีชิ้นดีเลย
เออนี่ไปเดี๋ยวสิลงวิดีโอให้เบิ่งกันบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย ท่าหมู่กันเนาะพ่อใหญ่กลพ่อใหญ่สมิน ไปอันนี้อยู่